หลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Dmolt Plus มาสามเดือน ประทับใจมาก หมูหมูโตเร็วและกินอาหารเก่ง จากที่เมื่อก่อนเคยเลี้ยงมาประสบปัญหาเรื่องของการหมูถ่ายเหลวและแมลงวัน พอได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Dmolt Plus นะคะ ปัญหาเหล่านี้หายไปนะคะ ไม่เคยพบประสบปัญหาเกี่ยวกับหมูถ่ายเหลว แล้วก็ปัญหาแมลงวันไม่มีมากวนใจค่ะ หมูเลี้ยงง่ายโตเร็วค่ะ ให้เขากินทุกๆมื้อค่ะ เริ่มให้เขากินตั้งแต่เขาหย่านมค่ะ ตอนนี้สามเดือนน้ำหนัก ร้อยสิบกิโลค่ะ Dmolt Plus นะคะ ดีจริงค่ะ ให้เขากินทุกๆมื้อค่ะ เลี้ยงสามเดือนน้ำหนักเขาได้ร้อยสิบกิโลค่ะ ร่างกายเขาแข็งแรงร่าเริงสดใส ไม่ไม่มีป่วยไม่มีถ่ายเหลว ไม่พบปัญหาเกี่ยวกับแมลงวันมาตอมอาหารค่ะ ตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ Dmolt Plus มา รู้สึกประทับใจมาก หมูโตเร็ว เลี้ยงง่าย ช่วยลดระยะเวลาในการเลี้ยง สามเดือนสามารถจับขายได้เลยค่ะ Dmolt Plus สุดยอด